โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา รื้อคีย์บอร์ดทำความสะอาดกันนะครับ เห็นไหม อันนี้ผมรื้อมาสักหน่อยละ คือที่บ้านเลี้ยงชิวาว่า4ตัวนะครับ ก็เลย จะมีปัญหาเรื่องขนหมาเข้าไปอุดตันไปขวางปุ่มคีย์บอร์ดนะครับทำให้กด ไม่สะดวกนะครับ ติดขัด ก็ใช้ไขควงนะฮะ ไขควงวัดไฟหรืออะไรก็ได้นะครับ โลหะปากแบนๆ งัดด้านข้างปุ่มนะครับ งัดออกอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือข้อดีของคีย์บอร์ดราคาถูกนะครับ เราจะสามารถรื้อทำความสะอาดง่าย เชี่ยหายไปเลยละ <laughs> เอ้ย หายไปปุ่มนึง ปล่อยมัน ทำมือเดียวนะ อีกมือถือกล้องอยู่ ก็เลย เอาออกทีละปุ่มทีละปุ่มนะ <laughs> ดูขนหมาแล้วกัน <laughs> โคตรเยอะ อันนี้น่าจะไม่ได้รื้อปีหนึ่งแล้วนะครับ โอเค เอาร่วงอีกแล้ว ทำมือเดียวนะครับ จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ปุ่ม spacebar จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่า เขามี ล็อกอยู่หลายที่นะครับ บางคนบอกมันเลอะมาก ไปล้างน้ำได้ไหม ล้างได้นะครับ แต่ว่า ตอนประกอบกลับเนี่ยต้องมั่นใจว่าเขาแห้งสนิทจริงๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดการลัดวงจรได้นะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็น ตัวนำไฟฟ้าระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่แห้งสนิทจริงๆ ก็อาจจะมีการลัดวงจรนะครับ ไฟฟ้าอาจจะเดินไปกับน้ำกับความชื้นที่ยังเหลืออยู่ ต้องอย่างน้อยๆต้องตากไว้แบบแดดแรงๆจริงอ่ะครึ่งวันนะครับ เป็นอย่างน้อยนะฮะ ตากได้ทั้งวันได้ก็ยิ่งดีนะ 2 วันได้ก็ยิ่งดีนะครับ เอาให้แน่ใจจริงๆว่าเขาแห้งสนิท เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับ แล้วก็เขย่าให้ฝุ่นออกให้มันแห้งสนิทอีกทีหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ สามารถ เคาะกับพื้นได้เลย ไม่ออกด้วย <laughs> ดู เยอะมากนะครับ ดูนะ ดูดิ คีย์บอร์ดหรืออะไรวะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเอาออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้แปรงปัด ฟุ้ง ถ้าใครมีไดโวหรือเครื่องเป่าก็ใช้ก็ได้นะครับ สะอาดขึ้นระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมว่าผมหาสำลีชุบน้ำมา เช็ดซะหน่อยอาจจะดี โอเค ดูดีขึ้นเนาะ แต่กางเกงผมนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ คงเอาผ้าชุบน้ำ สำลีชุบน้ำมา เช็ดตามซอก แล้วก็ รอให้แห้ง แล้วก็ประกอบกลับนะครับ ก็น่าจะเป็นอันเสร็จนะฮะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ปีละครั้งครับ ขอบคุณเชื้อโควิดนะครับ ที่ทำให้เราอยู่บ้านแล้วได้ทำอะไร ได้กลับมาดูว่าบ้านเรามีอะไรที่ <laughs> ต้องทำบ้างนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ